สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย ตอนนี้ปุ้ยก็อยู่ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ปุ้ยมีโอกาสจัดส่งรถไถมือสองของอิเซกินะ เป็นรุ่น NT540 หรือขนาด 40 แรงม้าของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ปุ้ยมีโอกาสไปจัดส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดพะเยา เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูว่าลูกค้าสั่งซื้ออะไรบ้าง เป็นรถคันไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะอิเซกิ 40 แรงม้า รุ่น NT540 นะคะ ขนาด 40 แรงม้านะ คันนี้สภาพสวยค่ะ ยางเดิมๆเลยนะคะ เป็นมือสองนะคะ เห็น เงาๆแบบนี้ คันนี้เป็นมือสองนะคะ วันนี้ปุ้ยจัดส่งที่จังหวัดพะเยานะคะ ลูกค้าสั่งซื้อตัวรถพร้อมดันดินหน้านะคะ แล้วก็โรตารี่ปุ้ยให้โรตารี่คู่ตัวเขาเลยนะคะ เป็นขนาด1เมตร65เซนติเมตรนะคะ อันนี้สภาพตอนที่ปุ้ยจัดส่งนะ สวยงามค่ะ ทุกอย่างพร้อมใช้หมดเลย เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปส่งรถให้กับลูกค้ากัน ไปกันค่ะ วันนี้เรามีจัดส่งรถให้ลูกค้านะคะ ที่จังหวัดพะเยา สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ถึงที่พะเยาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านแม่ต๋อม ตำบลสันป่าม่วงนะคะ จังหวัดพะเยา บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ พี่ๆกำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็จะ ขับรถให้กับลูกค้านะคะ วันนี้หมอกเยอะมาก บรรยากาศดีมากค่ะ เราถึงบ้านคุณพ่อสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้คุณพ่อสีมาสั่งซื้อตัวรถใบดัน แล้วก็โรตารี่นะคะ เดี๋ยวไปดูการส่งมอบกันค่ะ ลงอย่างเดียวนะลงอย่างเดียวได้
ครับ นะครับก็
หน้าไมล์เป็นหน้าไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ 1,269 ชั่วโมง
ตอนนี้นะครับบางดุลนะครับ
นะครับ
คนขายรถไถก็กำลังอธิบายการใช้งาน
ต้อง คุณลุงคุณน้าต้องจำไว้ด้วย เพราะว่าทุก 200 ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทุก 400 ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก
ให้กับลูกค้าทุกครั้งนะครับที่เราขายรถไปนะครับ
นะครับ ทุก 600 ชั่วโมงจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานหน้าถ้า
เราก็จะอธิบายการใช้งาน นะครับลูกค้าน้องปุ้ยไม่อธิบาย
แต่ กว่าจะถึงชั่วโมงหรือมันจะช้า มันจะจำไม่ได้ก็ถามน้องปุ้ยได้ครับ ครับ
ต้องจด
ได้ถามน้องปุ้ยไว้นะครับ
ก็จะอธิบายทุกครั้งนะครับ
safety จะอยู่ที่ 2 จุดนี้นะครับกับสำหรับการใช้โรตารี่นะครับ
การใช้งานต่างๆ การดูแลลูกค้า อะไรไม่ต้องห่วงนะครับ
ถ้าตำแหน่งไม่อยู่ใน ถ้า2จุดนี้ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ว่างรถจะสตาร์ทไม่ติด รอบปั่น PTO ก็จะมีอยู่540 กับ 750 ตรงกลางว่าง เราจะต้องให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ว่าง ถ้าไม่งั้นรถจะสตาร์ทไม่ติดเลย นะครับ ไปที่นี่ไม่ค่าที่นี่ไม่
ทุกครั้งนะคะที่เราเอารถไปส่งลูกค้านะคะ เราก็จะมีการอธิบายการใช้งานนะคะ
กลางขา
วิธีการซ่อมบำรุงรักษาเบื้องต้นนะคะ ให้กับลูกค้า
จ้าชื่อคุณพ่อเลย
อันนี้ลาม อันนี้ค้อนเลยมั้ยเนาะ <laughs> ลามกับค้อน
เราได้ใช้งานสักคันไหมคะ
แดงโอ้ นี่พริกลาบ
จ้า
แม่จันนวล
เนี่ยคนรับสองหนามน้อยไม่เชื่อ
ร้อยเอกราช
อ๋อค่ะ
ที่ตอนนี้มีปัญหา
นี่จ้ะ
โอ้ หลวงพกอาวุธมีใบอนุญาตก่อนนะเดี๋ยวช่วงนี้ตำรวจเกิดนะ
โอเค เสร็จแล้วตรงนี้ เป็นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ
อันนี้ข้าวเหนียว
ตรงอันล่าง
ข้าวหอมนี่ครับ นี่ข้าวหอม
คุณพ่อสีมา
สีคนเดียว
ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็อยากจะทดสอบรถก่อนนะคะ คุณพ่อก็เลยพามาลองปั่นทดสอบโรตารี่ด้วยนะคะไป
เราจะยกสูงเรากด PTO ครับ
ย้ายมันอยู่ท่านี้ครับ
กดตัว คือยังไงก็ให้ยอยเนี่ยมาลักษณะ ขนาดพื้น นะครับถ้าเราจะขี้เกียจกดเราก็พยายาม
ถ้าใส่เกียร์อยู่ห้ามยกอย่างนี้นะครับห้ามยกอย่างนี้
ยกเลี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวกระบะเนี่ยขัดพอขัดปุ๊บหนึ่งหัวเกียร์มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ส่งเข้ามาหาตัวรถครับ
ไม่ขนาดใช้งานอะไปอย่างเดียวพี่มุดอย่างเดียวอะคือ
เราไม่เห็นเพราะเรานั่งอยู่บนนี้ค่ะเราไม่
ใช่
นะครับน้องปุ้ยกำลังอธิบาย
เห็นเวลาไม้เกี่ยวอะไรเดี๋ยวหายค่ะ
ลูกค้านะครับ
จังหวะ ต้นมันแทงทะลุนี่ถึงกองก็มี
รูด
เรียบร้อย นะครับ โอเค
เดี๋ยวเราไป
ครับ งานครบ นี่นะตาผมยังตา
ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคนะครับเนาะ
อ๋อตรงนี้ไม่มี
จัดส่งรถให้พ่อสีมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณพ่อถูกใจรถคันนี้มากๆ
ได้แต่อี้ก็พอแล้ว คือง่ายๆสู้กับเมียได้ตอนอายุ70ผมพอใจละ เดี๋ยวนี้ผมสู้มาได้เลย
ไป
ผม52
ไปสอนลุงอยู่
ตอนนี้ขาดมาได้แล้วครับ
ภารกิจสำเร็จแล้วกลับบ้านได้